สิ่งที่ผมเรียนณขณะนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้ที่แม่สาย แต่จะอย่างไรก็ดีนะครับ พื้นที่ใด ที่มี PM 2.5 เกินกว่า 450 ก็ต้องทำเหมือนกัน ต้องทำอย่างที่ผมพูดเนี่ยแต่ไอ้600นี่นะครับมันเกินเลยมันอันตรายอย่างยิ่งนะครับซึ่งไม่อาจจะปล่อยไว้ได้แม้แต่ชั่วโมงแม้แต่วันนะครับ ผมก็หวังว่าข้อแรกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเห็นกับประชาชน จะสงสารประชาชน นะครับ ติดต่อกับผู้นำของพม่าเดี๋ยวนี้ข้อ2หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับอย่างเด็ดขาด และทันทีไม่มีเวลารออีกแล้วนะครับ พี่น้อง ประชาชนชาวไทยที่รัก และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องที่อยู่ทางเหนือ ซึ่งพรรคเพื่อไทยรู้สึกเป็นห่วง เป็นอย่างมากนะครับ วันนี้อย่างที่ท่านเลขาได้เกริ่นไปนะครับ ถือว่าเป็นวันวิกฤตทาง มลภาวะทางอากาศสูงสุดเท่าที่ประเทศไทยเคย ประสบมานะครับ PM 2.5 อันตรายมาก ด้วยระดับ PM 2.5 เมื่อเช้านี้ที่เชียงรายที่แม่สายนะครับสูงถึง 656 มิลลิกรัมนะครับ เป็นตัวเลขนะครับที่อันตรายถึงชีวิต ถ้าจะพูดนะครับ ให้ตกใจนะฮะ ชีวิตอาจจะตายแบบใบไม้ร่วงณวินาทีหนึ่งวินาทีใดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจึงคิดว่า ถึงมันจำเป็นนะครับที่จะต้อง พูด ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ชี้นำ หลักปฏิบัติ ว่าทำอย่างไรนะครับถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วก็ทำอย่างไรนะครับถึงจะเซฟชีวิตและสุขภาพพลานามัย ของประชาชนทางเหนือได้นะครับ เช้านี้นะครับมีอยู่4จังหวัดนะที่เลวร้ายมากได้แก่เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและน่านแต่ที่ร้ายที่สุดคือที่แม่สายนะครับคือถึง656 มิลลิกรัมนะฮะต่อลูกบาศก์เมตรนะครับนี่คือภาพดาวเทียมนะครับ นะครับ โดยจิสด้าเมื่อครู่ใหญ่นี้เมื่อครู่ใหญ่ๆนี้นะฮะท่านจะเห็นแดงเถือกนะครับ ลมตอนนี้นะครับเป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนๆอ่อนๆนะครับ เป็นลมที่หนัก นะครับ พัดมาจากทางพม่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ PM 2.5 จึงมาจากพม่านะครับ เกือบทั้งหมด ต้องขออนุญาตที่จะต้องเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยได้หารือกันเป็นการภายในนะครับเห็นว่าเหตุการณ์มันวิกฤต ถึงขั้นซึ่ง อาจจะประกาศเป็นภาวะฉุกเฉิน ก็อาจทำได้ วิกฤตครั้งนี้นะครับถึงชีวิตของประชาชน เป็นแสนเป็นล้าน เป็นอันตรายทั้งระยะสั้นและระยะยาว นะครับเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยใจกว้างนะครับและด้วยเห็นใจประชาชนด้วยสงสารประชาชน วันนี้เรา จะขอร้องนะครับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือพรรคการเมืองอื่นๆแม้นว่าขณะนี้เป็นช่วงหาเสียง นะครับอยากให้ลืมเรื่องนั้นขอให้หยุดเล่นการเมืองชั่วคราวนะครับและหันมาหาประชาชน นะครับ เพื่อไทยมี6ข้อนะครับที่จะเสนอ ข้อที่1นะครับ ท่านนายกประยุทธ์ก็ทราบดีนะฮะในชีวิตผมไม่เคยไหว้ท่านก่อน นะครับเรารู้จักกันมานานมาก วันนี้นะครับผมจะขอกราบท่านขอความกรุณาท่านนายกประยุทธ์นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีท่าน โทรศัพท์ไปหาผู้นำประเทศพม่าเดี๋ยวนี้ทันทีและ โทรศัพท์ไปถึงผู้นำ กลุ่มอื่นๆนะครับที่มีอิทธิพล ที่อยู่ใกล้เชียงรายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแถวแถว แม่สาย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับที่จะขอร้องทางฝ่ายพม่าให้เข้าไปควบคุมการเผาเพราะขณะนี้นะครับ ควัน ซึ่งมี PM 2.5 8-90% นะครับมาจากฝั่งพม่าทั้งสิ้นขอความกรุณาท่านนายกครับใครก็ตามที่อยู่ใกล้ท่านวันนี้เดี๋ยวนี้ไปบอกเถอะนะครับ ว่า ในนามประชาชนนะครับ ขอร้องกราบขอร้องท่านกรุณาทำครับ ขอให้ท่านทำเดี๋ยวนี้วันนี้แล้วบอกให้พวกเราทราบด้วยว่า ท่านได้ทำแล้วและทางโน้นเนี่ยนะครับได้ตอบอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่าทางโน้นก็คงจะเห็นใจเรานะครับ ข้อ2 จะอยู่รอดวันนี้นะครับต้องมี แมสอย่างดี ท่านอนุทินท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข ท่านไปให้คนไปแจก ให้ทั่วถึงโดยทันที โดยทันที นะครับ ข้อ3นะครับผมไม่ทราบว่าหน่วยไหนอาจจะเป็นกระทรวงมหาดไทยท่านต้องหยุดงาน ต้องหยุดต้องปิดโรงเรียนนะครับ และห้ามออกจากบ้านโดยสิ้นเชิง เชื่อผมเถอะ600กว่าเนี่ยนะครับอันตรายอย่างยิ่งมันเข้าไปในขุมขนเข้าไปในลูกตาเข้าไปในจมูกเข้าไปในทุกสิ่งทุกอย่างของตัวท่านนะครับ ข้อ4นะครับ หน่วยไหนก็ไม่รู้นะครับต้องไปหาพัดลมมาแจก แล้วก็ไม่ใช่ พัดเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ใช่พัดให้เย็นๆ พัดออกไป เอาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยที่มันหลุดเข้ามาเนี่ยเอาออกไปจากบ้าน นะครับทำได้แค่ไหนก็ทำ ข้อ5นะครับกระทรวงเกษตรคุณเฉลิมชัย คุณเรียกบริษัท 3-4 บริษัทนั่นมาแล้วคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาใช้อำนาจที่คุณมีตามกฎหมายตามข้อตกลง นะครับว่าในการตรวจสอบที่มา ที่ไม่ก่อให้เกิด มลภาวะหรือความเสียหายกับประเทศท่านต้องใช้ความเด็ดขาด นะครับ ข้อ6ท่านวราวุธ กระทรวงทรัพย์ ท่านต้องสั่งกรมอุทยานแห่งชาติให้ยุติการอนุญาตการเลี้ยงวัว15ฝูงขนาดใหญ่ ในอุทยานแห่งชาติทันทีเดี๋ยวนี้ด้วย เพราะพวกเลี้ยงวัวกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่เผาเพื่อจะให้ได้หญ้าระบาดมาเลี้ยงวัว ชัดเจนนะครับ และท่าน ก็จะต้องสั่ง ห้ามเข้าไปเก็บเห็ดในอุทยานณวันนี้เพราะพวกที่เผาก็เป็นพวกที่ไปเผานะครับเพื่อให้เห็ดเกิดขึ้น ท่านต้องทำตอนนี้ยังไงก็ต้องทำ ข้อ8นะครับเมื่อกี้ผมนะครับ ข้อ7นะครับได้พูดแล้วนะฮะว่าได้ขอให้กระทรวง ซึ่งรัฐมนตรีก็ สังกัดพรรคหรือเป็นหัวหน้าพรรคแจกโน่นแจกนี่แจกนั่น กกต.นะครับ วันนี้ ท่านต้องไปประชุมทบทวนนะครับว่าเฉพาะกรณีนี้ นะครับท่านคงจำเป็นนะครับที่จะต้อง เปิดทาง นะครับ ให้ อุปกรณ์เหล่านี้ไปถึงประชาชนได้ ซึ่งแน่นอนที่สุดครับมันต้องผ่านไปทางราชการ หรือพรรคฝ่ายค้านซึ่งไม่ใช่ราชการก็ต้องทำได้กกต.จะเอาเรื่องนี้มาไม่ได้เพราะเวลานี้มัน เป็นเรื่องตาย นะครับแล้วก็บรรดานักร้องหิวแสงก็หยุด นะครับอย่าได้มาร้องเรื่องนี้นะครับเป็นอันขาด สิ่งที่ผมเรียนณขณะนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้ที่แม่สาย แต่จะอย่างไรก็ดีนะครับ พื้นที่ใด ที่มี PM 2.5 เกินกว่า 450 ก็ต้องทำเหมือนกัน ต้องทำอย่างที่ผมพูดเนี่ยแต่ไอ้600นี่นะครับมันเกินเลยมันอันตรายอย่างยิ่งนะครับซึ่งไม่อาจจะปล่อยไว้ได้แม้แต่ชั่วโมงแม้แต่วันนะครับ ผมก็หวังว่าข้อแรกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเห็นกับประชาชน จะสงสารประชาชน นะครับ ติดต่อกับผู้นำของพม่าเดี๋ยวนี้ข้อ2หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับอย่างเด็ดขาด และทันทีไม่มีเวลารออีกแล้วนะครับ พรรคเพื่อไทยก็เสียดาย นะครับถ้าเราเป็นรัฐบาลอยู่ในวันนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดไม่ได้ นะครับถึงเกิดก็ต้องเกิดน้อยกว่านี้และวันหน้าผมก็เรียนยืนยันได้นะฮะว่าถ้าเราเป็นรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดไม่ได้นะครับผมพูดอันหลังเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะพูดทางการเมืองแต่ผมพูด ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ถ้าตั้งใจจะทำ ขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ